สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้จะพาเพื่อนๆมาชม เหรียญหนึ่งบาทรัชกาลที่ห้า แต่เขาไม่ได้เขียนว่าหนึ่งบาทเขาจะเขียนว่าเหรียญบาทหนึ่ง ในรัชกาลที่ห้าซึ่งสมัยก่อนเขาไม่ได้ใช้คำว่าหนึ่งบาทเขาใช้คำว่าบาทหนึ่ง เหรียญตัวเนี้ยไม่มีรอสอนะครับ สภาพไม่ผ่านใช้งานผิวสวยเดิมๆหายากมากรอสอก็คือใต้คำว่าบาทหนึ่งอ่ะมันจะมีรอสอหนึ่งหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งสามอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ตัวเนี้ยไม่มีรอสอ ก็สภาพไม่ผ่านการใช้งานผิวเดิมๆผิวสวยๆวิ้งวิ้งวาวาววับวับประหลอดเต็มนะครับ สวยงามหายากมากๆตกเหรียญละ ห้าพัน บาทห้าเหรียญก็ สองหมื่นห้าพัน บาท ส่งฟรีด้วยนะครับ เหรียญแบบเนี้ยเท่าที่ผ่านมาผมเห็นพี่คนหนึ่งเขาขายเขามีประมาณ สิบยี่สิบ เหรียญนะครับแล้วเขาก็แบ่งขายออกมาเนี่ยประมาณสิบกว่าเหรียญ จากนั้นเนี่ยก็มีคนที่หนึ่งเนี่ย ขายประมาณสัก สี่ห้า เหรียญคนที่สองเนี่ยโผล่มาขายประมาณสองเหรียญอีกคนนึงขายหนึ่งเหรียญอีกคนขายสองเหรียญรวมแล้วเห็นเหรียญที่มีคนขายออกมาในตลาดเนี่ย ประมาณสิบเหรียญ นะสิบกว่าเหรียญแล้วมาบวกกับตรงนี้อีกห้าเหรียญนะครับ ก็จะบอกเพื่อนๆว่า เหรียญพวกเนี้ย เพิ่งค้นพบนะครับที่ผิวสวยๆวิ้งวิ้งไม่ผ่านใช้เนี่ย เพิ่งจะค้นพบมาล็อตเนี้ย เป็นครั้งแรก ในบรรดาเพจ Facebook ยี่สิบ เพจเนี่ย เรามักจะเจอแต่เหรียญที่แบบขาวๆทั้งหมดเลย ซึ่งเหรียญที่มันขาวทั้งหมดเนี่ยอาจจะเกิดจากการล้างเหรียญแล้วผิวประหลอดหายกลายเป็นเนื้อเงินจริงๆมันเลยเป็นสีเงาวาววับขาวทั้งหมดทั้งเหรียญซึ่งต่างจากผิวประหลอดความเงาของผิวประหลอดเนี่ย จะเงาเฉพาะในจุดที่โดนแสงกระทบ จะเห็นพื้นผิวว่าบางจุดจะเป็นสีขาวบางจุดจะเป็นสีเทา นี่ก็คือธรรมชาติของการสะท้อนแสงของผิวประหลอดเดิมๆซึ่งผิวแบบเนี้ยผิวเดิมๆแบบเนี้ยมักจะหายากมากกว่านะครับเพื่อนๆแล้วเพื่อนๆไม่ต้องกลัวเหรียญนี้หมดนะครับยังเห็นเหรียญเนี้ย ยังคงออกมาขายเรื่อยๆถ้าเหรียญเนี้ยสภาพผิวลอกหมด แล้วก็ผ่านใช้งานมาจะเหลือเหรียญละห้าร้อย แต่ถ้าผิวประหลอดหายแต่ว่ายังคมชัดจะอยู่เหรียญละพันแต่เหรียญตัวเนี้ยเมื่อผิวประหลอดเยอะแบบเนี้ยสวยๆแบบเนี้ยเขาจะขายกันเหรียญละ ห้าพัน เลยนะครับ อ่ะกดหยุดดูภาพเองนานเท่าไหร่ก็ได้ YouTube จะได้ไม่ยาวเกินนะครับ แคปภาพไปเลยครับ เอาไปขยายดูเองในมือถือทีหลังแบบนี้ได้เลยเห็นไหมครับเพื่อนๆจะเห็นรายละเอียดของขอบเหรียญด้านนอกขอบเหรียญด้านใน เพื่อนๆจะเห็นว่าขอบเหรียญเนี่ยบางจุดก็จะเป็นสีขาวบางจุดจะเป็นสีออกเทาๆนั่นคือจุดที่ไม่สะท้อนแสง แต่จริงๆแล้วทั้งเหรียญเนี่ยผิวประหลอดมันค่อนข้างเยอะอยู่แล้วนะครับ ครบสามวิผมก็จะเลื่อนนะครับ เดี๋ยว YouTube จะยาวเกินอยากดูนานกดหยุดดูเองได้เลยเห็นไหมครับเห็นรายละเอียดเหรียญไหม อ่าอยากดู ปกคอ ไหล่บ่าเครื่องราชสร้อยดูรายละเอียดเส้นผมดูได้หมดตัวหนังสืออะไรอย่างเงี้ยครับ เหรียญแบบนี้ไม่ต้องกลัวหมดนะครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆคนไหนซื้อไม่ทันนะครับ ก็ไม่ต้องเสียใจ และถ้าเพื่อนๆคนไหนไม่มีเงินซื้อก็ไม่ต้องเสียใจนะครับ เพราะเดี๋ยวมันจะมีออกมาขายเรื่อยๆครับเพื่อนๆ เหรียญละ ห้าพัน บาท แต่สำหรับผมเนี่ย ผมรู้สึกว่าเหรียญเหล่านี้มันค่อนข้างจะมีเยอะมาก ผมก็เลยไม่ค่อยกังวลว่า จะต้องได้ซื้อมาครอบครองไหม เพราะมีความรู้สึกว่า ถ้าเพื่อนๆซื้อในราคา ห้าพัน เนี่ย ซื้อเก็บอย่างเดียวเลย จะมาซื้อขายต่อก็ต้องขายต่อในราคา ห้าพัน ซึ่งจะมาขายต่อหมื่นนึงเนี่ยก็ยากแล้วนะครับ มันเป็นราคาเต็มแม็กแล้วเนาะ ไม่ต้องกลัวหมดนะครับ กดหยุดดูภาพเองนานเท่าไหร่ก็ได้ YouTube จะได้ไม่ยาวเกิน แคปภาพเลยครับ เดี๋ยวผมจะขยายให้ดูละ เอาเพื่อนๆแคปภาพเอาไปขยายทีหลังได้นะ เอาไปขยายดูเองทีหลังในมือถือได้ หรือจะแคปภาพส่งเข้าไลน์ร้านกล้องถ่ายรูปและให้เขาปริ้นลงกระดาษอาร์ตมันสวยๆ จะได้ไปนั่งดูในห้างสรรพสินค้าเย็นๆ จิบกาแฟชิวๆแบบนี้ก็ได้นะครับ เพื่อนๆเห็นไหม เนี่ยเหรียญแบบเนี้ย เดี๋ยวคนรวยเขาซื้อไปเขาก็ซื้อไปเก็บนะครับ คนรวยเขาไม่ได้ซื้อมาโพสต์โชว์ลงโซเชียลนะครับ ดังนั้นผมจึงต้องบันทึกภาพเก็บไว้ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ เดี๋ยวเราจะไม่เห็นกันแล้ว เหรียญพวกนี้ครับ เดี๋ยวเขาซื้อไปเขาก็เอาไปเก็บใส่ลิ้นชักเลย เพราะว่ามันค่อนข้างจะเป็นเหรียญใหม่เนาะ เราจะไม่เห็นความสวยงามของเหรียญที่มีผิวประหลอดเต็มแบบเดิมๆ สวยๆ วิ้งวิ้งวับวับแบบนี้นะครับ เราจะไม่ค่อยเห็นห้าเหรียญสวยๆ มารวมกันแบบนี้ บางทีก็จะเห็นทีละเหรียญ ทีละเหรียญ ทีละเหรียญ ทีละสองเหรียญอะไรเงี้ยครับ เพราะฉะนั้นถ้าเห็นทีทีละห้าเหรียญเราก็ต้องบันทึกภาพเก็บไว้นะครับ ว่าเหรียญเหล่านี้ ที่สภาพใหม่ๆ วิ้งวิ้ง ยู เอ็น ซี Unused Coin เหรียญไม่ผ่านใช้ ยังมีเยอะให้เราเห็นนะครับ ไม่ต้องกลัวหมด แล้วคนรวยเขาซื้อไปเขาซื้อไปเก็บครับ เหรียญเหล่านี้ถ้าเพื่อนๆซื้อไม่ทันหรือไม่มีตังค์ซื้อมันไม่ได้หายไปไหนนะครับ มันยังอยู่ในประเทศไทยอยู่เพื่อนๆ จะบอกเลยว่าเทคโนโลยีการถ่ายรูปเหรียญเก่าแบงก์เก่าตอนนี้ ถ่ายชัดจนเหมือนเหรียญเนี่ย มาอยู่บนมือเราจริงๆ ภาพเหรียญที่ถ่ายมันชัดมาก เหมือนกับเหรียญเนี่ยเป็นเหรียญจริงอยู่บนมือของเราจริงๆเลยนะครับ ผมถึงบอกให้เพื่อนๆสามารถแคปภาพแล้วเอาไปปริ้นลงกระดาษอาร์ตมันที่ร้านกล้องถ่ายรูปได้เลย เนี่ยครับปริ้นมาเสร็จเราก็เหมือนเรามีเหรียญอยู่ในในมือเลยนะครับ ลักษณะก็แบบนี้แหละครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กดติดตามช่องนี้แล้ว เมื่อกดไปที่ช่อง YouTube นะครับ จะมีหน้าหลักกับวิดีโอ กดวิดีโอแล้วก็ลูดดูคลิปเหรียญเก่าๆจากทั่วโลก สองร้อย กว่าคลิปได้เลยนะครับ และเพื่อนๆคนไหนที่กดติดตามช่องนี้ คลิปหน้าผมจะนำเหรียญที่เก่ากว่าเดิมโบราณกว่าเดิมหายากกว่าเดิมแล้วก็ราคาแพงกว่าเดิมมาให้เพื่อนๆได้ชมกันสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ผมต้องไปก่อนแล้วนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับไปแล้วนะครับอย่าลืมนะครับเพื่อนๆเหรียญแบบนี้ผมดูมา ยี่สิบ เพจ Facebook ละตลอด ห้า ปีที่ผ่านมาเพิ่งมาเจอตอนกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี่เองนะครับ ยี่สิบ เพจ Facebook ไม่เคยมีเพจไหนขายเหรียญใหม่ขนาดนี้นะครับไม่มีเลย นะครับเป็นครั้งแรกที่เจอแม้แต่ใน YouTube ช่องอื่นนะครับผมไม่เคยเจอเหรียญไหนที่เป็นเหรียญรอห้าแล้วก็ใหม่ขนาดนี้มีแต่ช่อง YouTube ที่ผมเพิ่งมาดูเนี่ยครับเจอเขาขายเนี่ยในเพจนี้แหละครับ เรียกได้ว่าหาดูยากมากๆนะครับไม่มีที่ไหนมีนะครับโอเคครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับที่นี่เป็นที่แรกเลยนะครับที่ถ่ายเหรียญสวยแบบนี้นะครับให้เห็น ไม่ใช่ภาพถ่ายนะครับนี่คือของจริง แล้วก็ที่อื่นจะเป็นภาพที่อยู่ในหนังสืออะไรอย่างเงี้ยครับแต่ที่นี่คือเอาภาพจริงๆมาให้เพื่อนๆได้ชมกันเลยเหรียญจริงนะครับ ของจริงนะครับหาดูได้ยากมากๆเพราะฉะนั้นที่นี่เป็นที่แรกที่บอกข้อมูลทั้งหมดว่าเหรียญเนี้ยมีคนหนึ่งที่เขาเก็บไว้ยี่สิบกว่าเหรียญและเขาแบ่งขายไปสิบเหรียญจากนั้นคนนี้เอามาขายอีกห้าเหรียญบางคนขายสองเหรียญบางคนขายสามเหรียญรวมรวมรวมแล้วน่าจะมีประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ เหรียญนะครับตอนเนี้ย ก็ถือว่า อ่า เป็นเหรียญที่ คาดว่าน่าจะเก็บมาจากที่เดียวกันแล้วก็เอาออกขายพร้อมกันนั่นเองนะครับ ต้องเป็นเหรียญที่เก็บในบ้านคนรวยแน่นอน แล้ว <coughs> คนรวยเขามีเงินเยอะเขาเอาเงินวางแล้วเขาก็ไม่ใช้เลยนะครับมันจึงมีสภาพใหม่แบบนี้นั่นเอง นะครับโอเคครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่นะครับไปแล้วนะครับบ๊ายบายไปแล้วนะเพื่อนๆ